พบกันช่วงเช้าๆของวันนี้นะครับเพื่อนๆ เช้านี้เราจะมาทดสอบนะครับบินโดรนนะครับ PotenSic นะฮะ Atom นะครับ เราจะบินต่างสถานที่นิดนึงนะครับ เราจะมาทดสอบเดินทางไปข้างหน้ากันดูนะครับ ว่าแต่ละเส้นทางนี้จะไปได้ ไกลแค่ไหนนะครับเช็คระบบสัญญาณภาพไปในตัวนะครับ โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะ นำโดรนนะครับขึ้นไปเลยนะครับ ถือโอกาสเช็คระบบสัญญาณภาพไปในตัวนะครับ มีสัญญาณรบกวนนะครับ ช่วงเช้านี้อากาศก็จะครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับไม่มีแสงแดดนะครับ ตอนนี้เดินทาง ไปที่300กว่าเมตรแล้วนะครับยังไปเรื่อยๆนะ ค่อยๆไต่ระดับความสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ละเส้นทางใกล้ไกลไม่เท่ากันนะครับเพื่อนๆ แผนกล้องขึ้นนะครับ
The flight height limit has been reached.
เห็นเป็นที่โล่งแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะไม่มีสัญญาณรบกวนนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ตอนนี้เดินทางไปที่800 กว่าเมตรแล้วนะครับ โอ้โหมืดครึ้มเลยนะ สัญญาณอ่อนนะครับเพื่อนๆ เริ่มจะบังนะครับเริ่มจะบัง ขึ้นสัญญาณนะครับ จังหวะโค้งนะครับบัง มุมตึกนะครับ1,300 เมตรแล้วนะครับ สัญญาณมีกระตุกบ้างนะครับ ตอนนี้เดินทางไปที่ 1,600 เมตรแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับยังไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็มีกระตุกบ้างนะครับเนื่องจาก สภาพอากาศและ สัญญาณนะครับ นี่นะครับ 1,800 เมตรนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะทดสอบระบบเรียกกลับนะครับเพื่อนๆเราจะทดสอบกันแค่ 1,900 เมตรพอนะครับ ใกล้ไกลนะครับไม่เท่ากันนะครับโอเค back to home นะครับ
Returning.
โอเคถือว่าไปได้ไกลอยู่นะครับ ตอนนี้กำลัง return กลับมานะครับเพื่อนๆกับความสูงที่86เมตรนะครับ บังคลื่นสัญญาณนะครับ เนื่องจากบริเวณที่บินโค้งออกไปนะครับ ช่วงที่ผมยืนจะ บังนะครับบังโกดังนิดนึงนะครับ แผนกล้องลงนะครับ ตอนนี้ return นะครับกลับมาเหลืออีก 1,000 เมตรนะครับจะถึงจุดขึ้นบินนะครับ เหลืออีก600กว่าเมตรนะครับจะถึงจุด take off นะครับ นี่นะครับตอนนี้มองเห็นตัวโดรนแล้วนะครับ ใกล้เข้ามาแล้วนะครับอีก200เมตรนะครับ โอเค ถึงบ้านถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับสำหรับไฟล์นี้นะครับ กับ PotenSic Atom นะครับ ถือว่าไปได้ไกลอยู่นะครับสำหรับการทดสอบบินไกลนะครับไฟล์แรกนะครับต่างสถานที่นะครับ ในส่วนของการบินนะครับให้เพื่อนๆนะครับ ทดสอบนะครับแต่ละเส้นทางนะครับของการบินนะครับเพราะว่าไกลไกลไม่เท่ากันนะครับ บางจุดอาจจะมี จุดอับสัญญาณนะครับหรือว่าบดบังนะครับ ขึ้นสัญญาณได้นะครับถือว่าเป็นตัวเลือกอีกรุ่นนึงนะครับเพื่อนๆในการใช้งานนะครับถือว่า ไม่ผิดหวังนะครับสำหรับ อะตอมนะครับ ก่อนจากกันคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์นะครับกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ